ด่วนพายุดีเปรสชันขึ้นฝั่งคืนนี้ กลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาถึงภาคอีสานแล้ว ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 4 แจ้งรายชื่อจังหวัดแยกสีเหลืองและสีแดงทั้ง 4 วัน ฝนตกหนักถึงหนักมากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนผ่านจังหวัดไหนบ้าง 26-29 กันยายนนี้ เตรียมเก็บของขึ้นที่สูง ใครตากข้าวไว้รีบเก็บด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคมค่ะ วันนี้ฝนเริ่มตกกระจายเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามค่ะ มีฝนตกหลายพื้นที่ของภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้และภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางตอนล่างค่ะ โดยในส่วนของภาคอีสานค่ะกลุ่มฝนจากพายุดีเปรสชันเริ่มเคลื่อนมาถึงภาคอีสานบริเวณจังหวัดนครพนม อำนาจเจริญและอุบลในช่วงบ่ายค่ะ และฝนก็จะค่อยๆตกกระจายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 26 กันยายน ภาคอีสานจะมีฝนเกือบทั้งภาคค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่ 4 ค่ะเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 25 กันยายน พายุดีเปรสชันบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 15.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 109.0 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางงาย ประเทศเวียดนาม ในคืนวันที่ 25 กันยายนนี้ค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป และจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 26-29 กันยายนนี้ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และลมกระโชกแรงบางแห่ง ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยค่ะ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ค่ะในวันที่ 26 กันยายน ภาคเหนือพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก คือจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักปานกลาง คือจังหวัดลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทุกจังหวัดค่ะ โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมาก คือจังหวัดเลย ชัยภูมิ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือของภาคอีสานทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคกลาง พื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมาก คือจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี พื้นที่สีเหลืองคือชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก พื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมาก คือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และตราด พื้นที่สีเหลืองคือสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีค่ะ ส่วนภาคใต้ พื้นที่สีแดงคือจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ต่อไปวันที่ 27 กันยายนค่ะ พื้นที่เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นทุกภาคค่ะ โดยภาคเหนือพื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมาก คือจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ พื้นที่สีเหลืองคือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีพื้นที่สีแดงแล้วค่ะ เหลือเฉพาะพื้นที่สีเหลือง คือจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง พื้นที่เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทุกจังหวัด พื้นที่สีแดงคือจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และสระบุรี ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกพื้นที่สีแดงคือจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ภาคใต้พื้นที่สีแดงคือจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูลค่ะ สุดท้ายในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 กันยายนค่ะ ภาคเหนือพื้นที่สีแดงคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนและตาก พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักอยู่ค่ะ คือจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง พื้นที่สีแดงคือจังหวัดกาญจนบุรี กรุงเทพ และปริมณฑล ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือทุกจังหวัดของภาคกลางยังคงอยู่ในพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักค่ะ ภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงฝนตกหนักมากเกือบทุกจังหวัดค่ะ คือนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ พื้นที่สีแดงคือภาคใต้ตอนบนค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดพังงา และภูเก็ตค่ะสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้ค่ะ ส่วนตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ อันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% อย่าลืมกดดูให้ขึ้นแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ค่ะก็เริ่มมีฝนตกแล้วนะคะ ในพื้นที่ของภาคอีสาน อีสานด้านตะวันออกอีสานตอนล่าง ภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกตอนบน รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 26 กันยายนค่ะ จุดศูนย์กลางของพายุดีเปรสชันเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ โดยกลุ่มฝนก็เริ่มตกกระจายเข้ามาเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ของภาคอีสาน มีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด โดยสีเหลืองคือจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดรธานี หนองบัวลำพู และหนองคายค่ะ แล้วก็ลมจะแรงที่สุดก็คือบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะ ส่วนอีสานด้านตะวันตกเลยชัยภูมิโคราชสียังน้อยอยู่ ภาคตะวันออกสีฟ้าสระแก้ว จันทบุรีตราด ภาคกลางไม่มีสีค่ะ ภาคเหนือมีสีฝั่งจังหวัดอุตรดิตถ์แพร่ พิษณุโลกค่ะ ส่วนภาคใต้มีสีฟ้าฝั่งอันดามันทุกจังหวัด เช้าวันอังคารที่ 26 กันยายน จุดศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อยู่บริเวณชายแดนเวียดนามและลาวค่ะ ฝนตกกระจายเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ โดยมีสีเหลืองทางจังหวัดนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญค่ะ สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัด มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ฝนตกบางพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง สียังน้อยอยู่มากค่ะ แทบจะไม่มีเลย ภาคใต้มีสีฟ้าฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะ เที่ยงวันอังคารที่ 26 กันยายน สีฟ้ากระจายทั่วภาคอีสานค่ะ โดยสีเหลืองจะเป็นฝั่งจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิค่ะ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัด หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณสปป.ลาวนะคะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกสียังน้อยอยู่มาก ภาคใต้สีเริ่มเพิ่มขึ้น ฝั่งอันดามันทุกจังหวัดและเริ่มตกฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรลงไปค่ะ บ่ายวันอังคารที่ 26 กันยายน จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มเคลื่อนเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ ภาคอีสานมีลมพัดแรงขึ้นมีเมฆปกคลุมทั่วทั้งภาคค่ะโดยมีสีเขียวเหลืองทางจังหวัดนครพนมสกลนครอุบลราชธานีค่ะจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัดภาคตะวันออกสีฟ้าเขียวสระแก้วระยองจันทบุรีตราดภาคกลางสียังน้อยอยู่ค่ะภาคเหนือมีสีเพิ่มขึ้นทางภาคเหนือตอนล่างและด้านตะวันตกแม่ฮ่องสอนตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ค่ะมีสีฟ้าทุกจังหวัดสีเหลืองคือเพชรบุรีประจวบตอนบนระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชค่ะข้ามวันอังคารที่ 26 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำจุดศูนย์กลางยังคงอยู่บริเวณกลางภาคอีสานค่ะมีเมฆปกคลุมมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ทั่วทั้งภาคค่ะและเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะก็คือบริเวณภาคเหนือตอนล่างเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีค่ะส่วนภาคกลางตอนล่างเป็นสีฟ้าและภาคตะวันออกสีฟ้าสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีตราดภาคใต้ค่ะมีสีฟ้าฝั่งอันดามันทุกจังหวัดฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อยค่ะชุมพรสุราษฎร์ธานีเช้ามืดวันพุธที่ 27 กันยายนจุดศูนย์กลางเคลื่อนมาถึงจังหวัดชัยภูมิค่ะด้านหน้าของยอมกับด้านบนของหย่อมจะมีฝนตกหนักนะคะสีเหลืองแดงคือจังหวัดหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิเลยเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาค่ะแถวปากช่อง นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์แพร่ลำปางลำพูนภาคตะวันออกสีสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกและจังหวัดใกล้ทะเลส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีทุกจังหวัดฝั่งอ่าวไทยมีสีไม่ค่อยมากค่ะ เช้าวันพุธที่ 27 กันยายนจุดศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณกลางประเทศค่ะแถวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีสีเหลืองแดงจังหวัดเลยหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์ค่ะสีเหลืองพิษณุโลกนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสีฟ้าเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยค่ะภาคเหนือด้านตะวันออกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางอีสานตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อยค่ะบ่ายวันพุธที่ 27 กันยายนฝนสีกระจายทั่วทุกภาคเกือบทุกจังหวัดค่ะมีเมฆมากขึ้นหย่อมความกดอากาศต่ำจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณกลางประเทศเลยค่ะแถวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีสีเหลืองทางภาคเหนือค่ะภาคเหนือด้านตะวันตกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนบนถึงตอนกลางภาคใต้ตอนบนและอันดามันตอนบนค่ะ ค่ำวันพุธที่ 27 กันยายนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะสีเหลืองเน้นทางภาคเหนือด้านตะวันตกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกใกล้ทะเลภาคอีสานด้านตะวันตกอีสานตอนกลางค่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรลงไป ในช่วงดึกๆวันพุธที่ 27 ค่ะ หรือเช้ามืดวันพฤหัสที่ 28 หย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเมียนมาแล้วนะคะ ช่วงเช้ามืดวันพฤหัสค่ะ ฝนลดลงบ้าง แต่ยังมีอยู่บางพื้นที่ของภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก พื้นที่ใกล้ทะเล อีสานตอนบนค่ะ และหนักสุดก็คือภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบน ระนองพังงาภูเก็ต และอ่าวไทยตอนบน จวบตอนล่าง ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ เช้าวันพฤหัสที่ 28 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าไปสู่ประเทศเมียนมาแล้วนะคะ แต่ยังมีฝนอยู่บางพื้นที่ของภาคเหนือ อีสานตอนบน ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด อันดามันตอนบน และภาคใต้ตอนบนค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 28 กันยายน มีสีกระจายเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากที่หย่อมออกไปแล้ว แต่ฝนยังเพิ่มขึ้นนะคะ สีฟ้าทุกจังหวัด สีเขียวเหลืองทั้งภาคเหนือ ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีตราด อีสานตอนล่าง และภาคใต้ตอนบนค่ะค่ำวันพฤหัสที่ 28 กันยายน สีเขียวเหลืองอยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ส่วนสีฟ้าเป็นภาคกลางกับภาคใต้ตอนบนค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 29 กันยายน ไทยตอนบนสีอ่อนลงนะคะ แต่ยังมีสีเหลืองอยู่ทางภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนกับอันดามันตอนบนค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยายน มีสีเหลืองภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 29 กันยายน ฝนสีเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน อีสานตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะค่ำวันศุกร์ที่ 29 กันยายน สีเขียวเหลืองบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดค่ะ ส่วนภาคใต้สีน้อยลงมากค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 30 กันยายน สีลดลงนะคะ มีบ้างเล็กๆน้อยๆ ทางภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้มีแค่เพชรบุรีค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 30 กันยายน สีเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้า สีเหลืองคือภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกตอนบน อีสานด้านตะวันตก อีสานตอนล่างค่ะค่ำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน ภาคใต้สีน้อยมากค่ะ แต่ยังมีสีฟ้าอยู่ทางภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก อีสานตอนบน และอีสานด้านตะวันตกค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม ยังมีฝนอยู่บางพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมสีเพิ่มขึ้น โดยส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านะคะ ทุกจังหวัด สีเขียวเหลืองคือภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างค่ะ ค่ำวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมค่ะ สีลดลงเหลือทางภาคอีสานตอนบน อีสานด้านตะวันออก ภาคกลางด้านตะวันตกกับภาคตะวันออกค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมสีลดลงอีกค่ะ บ่ายวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมสีเพิ่มขึ้นแต่เป็นแค่สีฟ้านะคะ มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ฝนลดลงค่ะ แต่ยังมีตกหนักบางพื้นที่เป็นส่วนน้อยค่ะค่ำวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมสีฟ้าลดลง เหลือแค่ภาคอีสาน ภาคกลางด้านตะวันตกและภาคใต้ตอนล่างค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 3 ตุลาคมสีน้อยมากในทุกภาคค่ะ บ่ายวันอังคารที่ 3 ตุลาคมสีฟ้าเพิ่มขึ้นมีสีฟ้าทุกจังหวัดส่วนสีเหลืองคือบริเวณภาคกลางค่ะ ค่ำวันอังคารที่ 3 ตุลาคมค่ะสีฟ้าเขียวทางภาคอีสานค่ะภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือด้านตะวันตกสีฟ้าภาคกลางกับภาคใต้ค่ะเช้ามืดวันพุธที่ 4 ตุลาคมสีน้อยลงในทุกภาคค่ะ บ่ายวันพุธที่ 4 ตุลาคมค่ะมีสีเพิ่มขึ้นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัดส่วนสีเหลืองคือบริเวณภาคกลางภาคเหนือด้านตะวันตกภาคเหนือตอนล่างอีสานด้านตะวันตกและภาคใต้ตอนล่างค่ะอัปเดตล่าสุดไม่มีพายุลูกที่ 2 แล้วนะคะยังต้องลุ้นกันต่อจากนี้ค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นอัปเดตกันใหม่พรุ่งนี้นะคะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะโดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่ช่วงดึกของวันจันทร์ที่ 25 กันยายนไปจนถึงเช้ามืดของวันพุธที่ 27 กันยายนค่ะสถานที่แรกบางไทรอยุธยาค่ะในช่วงดึกวันจันทร์ค่ะมีค่าฝนเล็กน้อย 2-3 มิลลิเมตรอาจจะเป็นฝนที่ตกมาจากในช่วงค่ำนะคะส่วนวันอังคารค่ะเป็นแดดสลับเมฆครึ้มกลางวันมีแดดจัดแต่ว่าในช่วงค่ำๆหรือเช้ามืดวันพุธมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะค่าฝน 12 มิลลิเมตรบางพลัดกรุงเทพวันอังคารมีค่าฝนในช่วงค่ำดึกหรือเช้ามืดวันพุธค่ะ 3 มิลลิเมตรกลางวันมีแดดจัดศรีสำโรงสุโขทัยวันอังคารมีแดดเป็นส่วนใหญ่มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็น 2 มิลลิเมตรและค่าฝนเพิ่มสูงขึ้นในเช้ามืดวันพุธค่ะ 16 มิลลิเมตรแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิวันอังคารมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นเลยค่ะเช้ามืด 5 มิลลิเมตรเช้า 13 มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น 13 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันพุธอีก 5 มิลลิเมตรบ้านหนองดินแดงนครปฐมวันอังคารกลางวันมีแดดจัดค่ะและมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงค่ำดึกถึงเช้ามืดวันพุธ 3-4 มิลลิเมตรบ้านโป่งราชบุรีวันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงค่ำหรือเช้ามืดวันพุธค่ะ 4 มิลลิเมตรอำเภอเมืองนครสวรรค์ช่วงดึกค่ำวันจันทร์มีค่าฝน 8 มิลลิเมตรค่ะวันอังคารมีเมฆมากขึ้นและมีค่าฝนเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำไปจนถึงเช้ามืดวันพุธค่ะโดยค่ำวันอังคารค่าฝน 20 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันพุธ 10 มิลลิเมตรบ้านสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงดึกวันจันทร์ถึงเช้ามืดวันอังคารค่าฝน 12 มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น 8 มิลลิเมตรช่วงค่ำถึงดึก 10 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันพุธอีก 20 มิลลิเมตรค่ะบ้านวังโบดเพชรบูรณ์วันอังคารมีเมฆครึ้มหรือฝนตกตกหยุดหยุดตลอดทั้งวันค่ะช่วงเช้ามืด 2 มิลลิเมตรเช้า 2 มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น 7 มิลลิเมตรค่ำ 2 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันพุธเพิ่มสูงขึ้นเป็น 34 มิลลิเมตรค่ะโพชัยโพนทองเสลภูมิหนองพอกอำเภอเมืองเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหลายสถานที่นะคะแต่ว่าอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันค่ะลักษณะอากาศใกล้เคียงกันนะคะก็คือมีโอกาสเจอฝนตกตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ค่ะยาวไปจนถึงเช้ามืดวันอังคารและตกตกหยุดหยุดไปจนถึงช่วงเช้ามืดวันพุธเลยค่ะโดยมีโอกาสตกมากที่สุดก็คือเช้ามืดวันอังคารนะคะโนนแดงนครราชสีมาค่ะมีโอกาสเกิดฝนตกตั้งแต่เช้ามืดวันอังคารไปจนถึงช่วงค่ำมีค่าฝนตลอดค่ะตกตกหยุดหยุดโดยเฉพาะช่วงเที่ยงถึงบ่ายค่าฝนสูงที่สุด โนนไทยนครราชสีมาค่ะค่ำวันจันทร์ค่าฝน 7 มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำค่ะ ตกตกหยุดหยุดทั้งวันค่ะ และมีค่าฝนสูงที่สุดในช่วงบ่ายวันอังคาร ห้วยแถลงนครราชสีมาค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ไปจนถึงค่ำวันอังคาร มีค่าฝนตลอดตกตกหยุดหยุดค่ะ โดยมีค่าฝนสูงในช่วงเช้าวันอังคารค่ะ แม่สอดและด่านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ำวันจันทร์มีค่าฝน 8 มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ 6 มิลลิเมตร เวียงสะ เคียนซา บ้านนาสาร และพุนพินสุราษฎร์ธานี มีค่าฝนในช่วงเย็นวันอังคารค่ะ น้อยสุด 8 มิลลิเมตรที่พุนพินค่ะ และสูงสุด 20 มิลลิเมตรที่บ้านนาสารค่ะ เวียงเทิงจังหวัดเชียงรายค่ำวันจันทร์ค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารยังไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ เริ่มมีค่าฝนในวันพุธค่ะสิชลและร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นค่ะ 2-6 มิลลิเมตร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันอังคารมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ 6 มิลลิเมตร อำเภอเมืองจังหวัดยะลา วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้มค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรในช่วงบ่าย อาจจะตกหรือแค่เมฆครึ้มค่ะ ปะเหลียนจังหวัดตรัง มีค่าฝนตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ ไปจนถึงช่วงเช้ามืดวันพุธค่ะ ตกตกหยุดหยุดตลอดนะคะ หรือเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวัน โดยค่าฝนสูงสุดช่วงบ่ายวันอังคารค่ะ โพนพิสัยหนองคาย มีค่าฝนตั้งแต่เช้ามืดวันอังคารถึงเช้ามืดวันพุธค่ะ ตกตกหยุดหยุดตลอดทั้งวัน ค่าฝนสูงสุดในช่วงเช้ามืดวันอังคาร 15 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธ 16 มิลลิเมตรค่ะศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ค่ำดึกวันจันทร์ไปจนถึงค่ำดึกวันอังคารค่ะ มีโอกาสเกิดฝนตกตกตกหยุดหยุดตลอดนะคะ มีค่าฝนตลอดค่ะ โดยค่าฝนสูงสุดก็คือในช่วงเช้ามืดวันอังคารค่ะ ภูเพียงจังหวัดน่าน เช้ามืดวันอังคารค่าฝน 6 มิลลิเมตร ส่วนกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สว่างวีระวงศ์อำเภอเมือง และโขงเจียมอุบลค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ไปจนถึงช่วงเช้ามืดวันพุธ มีฝนตกตกหยุดหยุดหรือเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนค่ะ ลำปลายมาศและหนองหงบุรีรัมย์มีค่าฝนตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ไปจนถึงช่วงเย็นวันอังคารค่ะ มีค่าฝนตลอดตกตกหยุดหยุดโดยค่าฝนสูงสุดในช่วงเช้าวันอังคารค่ะ บ้านคงวิไลกำแพงเพชร ค่ำวันจันทร์ 7 มิลลิเมตร เย็นวันอังคาร 9 มิลลิเมตร ช่วงค่ำ 7 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธเล็กน้อย 2 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ